เรียกได้ว่าค่ะกลับมาเป็นประเด็นคุกรุ่นอีกครั้งเมื่อทางด้านคุณแพรวพราวแสงทองค่ะได้เดินทางมาเปิดใจในรายการคุยแซ่บโชว์เมื่อวานนี้ค่ะและก็เหมือนว่าไม่รู้ว่างานนี้จะเป็นการจุดไฟให้เดือดขึ้นมาเป็นรอบที่2หรือเปล่าโดยคุณแพรวพราวค่ะได้ออกมาพูดถึงเรื่องราวดราม่าที่เกิดขึ้นกับตนเองทั้งหมดโดยในส่วนของเรื่องมือมิกที่คุณแพรวพราวคุยเนี่ยเขาบอกว่าตัวเขาค่ะยืนยันว่าเรื่องนี้คนนี้ไม่มีอะไรเกินเลยจริงๆและก็งงมากที่จู่ๆอดีตสามีอย่างคุณผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยออกมาไลฟ์สดทั้งที่มีการคุยมีการเคลียร์กันก่อนหน้านั้นและคุณแพรวพราวก็บอกว่าตอนนั้นค่ะคุณบิ๊กเนี่ยอาจจะยังเด็กและก็ใจร้อนเกินไปพร้อมก็บอกว่าสาเหตุที่ไปคุยกับมือมิกเนี่ยเขาบอกว่ามันมีเหตุผล 1 2 3 4 แต่ก็ยืนยันว่าไม่ได้มีอะไรเกินเลยจริงๆอย่างที่เขาว่าในส่วนของประเด็นเรื่องลูกค่ะทางด้านคุณแพรวพราวก็บอกว่าคุณบิ๊กเนี่ยเขาขอให้ญาติไม่อัพรูปลูกทำคอนเทนต์หรือว่าทำอะไรก่อนที่จะได้รับอนุญาตจากคนเป็นพ่อและแม่ซึ่งตรงนี้คุณแพรวพราวก็บอกตัวเขาก็โอเคตามแบบที่คุณพ่อเขาขอมาเลยแต่ก็ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้คนที่เลี้ยงก็คือคุณลุงกับคุณป้าซึ่งที่ลุงกับป้าโพสต์ไปเนี่ยก็เพราะว่า FC เป็นคนขอเพราะว่าเขาอยากเห็นเด็กๆและในเรื่องที่มีการฟ้องร้องเรื่องการแบ่งแยกทรัพย์สินค่ะคุณแพรวพราวบอกว่าตัวคุณแพรวพราวค่ะไม่ได้เป็นคนไล่คุณบิ๊กออกจากบ้านแต่ว่าเป็นทางด้านคุณบิ๊กเองที่เลือกเดินออกไปเอง และหลังจากที่จบรายการแล้วก็เริ่มเป็นข่าวค่ะเมื่อเราเข้าไปส่องที่ Facebook ของทางด้านคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็พบว่าทางด้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนี่ยได้มีการเคลื่อนไหวด้วยค่ะโดยเขาค่ะได้มีการโพสต์5555แบบหัวเราะแบบอารมณ์ดีแบบรัวๆเลยซึ่งมันก็อยู่ในช่วงเวลาที่เหมาะเจาะที่จบรายการพอดีและเมื่อคืนนี้ค่ะกลางดึกที่ผ่านมาจู่ๆค่ะทางด้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความค่ะว่าคุณสามารถโกหกใครก็ได้บนโลกใบนี้แต่คนที่คุณไม่สามารถโกหกได้ก็คือตัวคุณเองนี้ก็ไม่รู้ว่าที่ทางด้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะเขาได้ออกมาโพสต์เนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวโยงหรือเกี่ยวข้องอะไรกันหรือไม่เอาเป็นว่าค่ะเราก็คงต้องติดตามกันต่อไปค่ะ
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์